ชาวอียิปต์โบราณมีความสัมพันธ์และผูกพันกับแมวอย่างลึกซึ้ง และถือว่าแมวเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ที่มีบทบาทสำคัญในวัฒนธรรมและศาสนาของพวกเขา แมวได้รับการบูชาและเชื่อว่ามีความเกี่ยวพันกับเทพแมวบาสเตตซึ่งเป็นเทพแห่งบ้านเรือน ความรัก ความคุ้มครอง และครอบครัวชาวอียิปต์โบราณมักเลี้ยงแมวไว้ในบ้าน เพื่อเชื่อว่าแมวจะนำโชคลาภและความมั่งคั่งมาให้ นอกจากนี้แมวยังมีหน้าที่สำคัญในการปกป้องคลังอาหารจากหนูและสัตว์ร้ายอื่น ๆ การค้นพบที่น่าทึ่งคือการค้นพบมัมมี่แมวจำนวนมากในสุสานต่าง ๆ ของอียิปต์ มัมมี่เหล่านี้ถูกฝังไว้ข้าง ๆ มนุษย์ ซึ่งแสดงว่ามนุษย์ให้ความเคารพและความสำคัญกับแมวในสังคมอียิปต์โบราณ มัมมี่แมวถูกทำด้วยกระบวนการที่ละเอียดอ่อนคล้ายคลึงกับการทำมัมมี่มนุษย์ โดยมีการทำให้แห้งด้วยเกลือและห่อด้วยผ้าลินิน ซึ่งเป็นวิธีการช่วยรักษาร่างของแมวให้คงอยู่นานนับพันปี ในปี 1888 มีการค้นพบมัมมี่แมวหลายพันตัวที่สถานเบนีฮัสซาน ซึ่งเป็นที่ตั้งของสุสานในอียิปต์ มัมมี่เหล่านี้ถูกฝังไว้ในหลุมขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยแมว การค้นพบนี้ทำให้เรารู้ว่าการบูชาแมวในอียิปต์โบราณเป็นเรื่องที่แพร่หลายมาก และมีการทำมัมมี่แมวเพื่อบูชาเทพบาสเตตหรือเทพีบาสเตตหรือเพื่อใช้ในพิธีกรรมทางศาสนาอื่นๆ การค้นพบมัมมี่แมวยังสะท้อนถึงความศรัทธาของชาวอียิปต์โบราณต่อการรักษาความสมดุลระหว่างมนุษย์และธรรมชาติ แม้ว่าแมวจะเป็นสัตว์เลี้ยงแต่ก็มีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตและความเชื่อทางจิตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ของชาวอียิปต์โบราณ